คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สี่สิบ วัน สู่การประสบความสำเร็จสูงตามน้ำพระทัยพระเจ้า วันนี้เป็นวันที่ ห้า ของ สี่สิบ วันแล้วนะครับ ถ้าคุณติดตามซีรีส์นี้ไปทุกๆวัน จนครบ สี่สิบ วัน และอธิษฐานฝึกฟังเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปด้วย ก็จะทำให้คุณได้ข้อคิด ได้สติปัญญาดีๆ ที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของคุณ และก้าวสู่ความสำเร็จสูงในอาชีพการงานหรือการรับใช้พระเจ้าของคุณ ในแบบที่เป็นไปตามน้ำพระทัยพระเจ้านะครับ กดกระดิ่งกดติดตามไว้เลยนะครับ พี่น้องที่รักเฝ้าเดี่ยววันนี้จะอยู่ในพระคัมภีร์ หนึ่งซามูเอลบทที่ สิบเจ็ด ข้อ สี่สิบเอ็ด ถึง ห้าสิบแปด นะครับ ผมขอสรุปย่อๆดังนี้ เมื่อเจ้ายักษ์ชาวฟิลิสเตียชื่อโกลิอัท เห็นเด็กเลี้ยงแกะดาวิดวิ่งถือไม้เท้าเข้ามาหาเขา เขาก็ร้องด่าทำนองว่า ไอเด็กเลี้ยงแกะ เอ็งเห็นข้าเป็นหมาหรือไง ถึงได้ถือไม้เท้าจะมาสู้กับข้า แล้วเขาก็แช่งด่าดาวิดโดยอ้างนามเทพเจ้าต่างๆของเขา และขู่ว่าเดี๋ยวเขาจะแล่เนื้อดาวิดให้นกกาและสัตว์ป่ากิน ส่วนดาวิดก็ไม่ได้กลัวคำด่าหรือคำข่มขู่ใดๆเลยนะครับ ร้องโต้ตอบกลับไปว่า เจ้าถือดาบถือหอกและหอกซัดมาสู้กับข้า แต่ฝ่ายเราเราจะสู้กับเจ้าในพระนามพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ และคนทั้งปวงก็จะได้รู้ว่าการศึกครั้งนี้เป็นของพระเจ้า พระองค์มอบเจ้าไว้ในมือเราแล้ว แล้วดาวิดก็ล้วงมือลงไปในย่าม หยิบก้อนหินมาคล้องกับสลิง แล้วก็เหวี่ยงก้อนหินออกไป ก้อนหินก็ไปอัดแน่นเข้าที่กลางหน้าผากของเจ้ายักษ์โกลิอัทอย่างจังเลยนะครับ ฝังจมเข้าไปในกะโหลกศีรษะ แล้วก็นอนตายคาที่ตรงนั้นเลย ทหารกองทัพฟิลิสเตียเห็นดังนั้น ก็ล้วนตื่นตกใจเสียขวัญ หวาดกลัวกองทัพอิสราเอล แล้วก็รีบถอยทัพหนีกลับไปเลยนะครับ พี่น้องครับถึงตรงนี้ก็ให้คุณกด stop ชั่วขณะ แล้วก็อธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า พระคัมภีร์ตอนนี้มีเลมาอะไรซ่อนอยู่ คำถามคือ ชัยชนะครั้งนี้ของดาวิดเกิดจากอะไร เหตุใดกองทัพชาวฟิลิสเตียจึงล่าถอยกลับไป ติ๊กตอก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  ปิ๊ง เอาละครับถ้าคุณได้รับเลมาอะไรก็จดลงสมุดเฝ้าเดี่ยวไว้นะครับ และถ้าคุณอยากแชร์ก็สามารถไปแชร์ได้ใน กลุ่มสามัคคีธรรมออนไลน์ ของผมทักมาใน ไลน์ Big Big สี่เจ็ดเจ็ด เพื่อขอเข้ากลุ่มได้นะครับ บี ไอ จี บี ไอ จี สี่เจ็ดเจ็ด เอาละครับสำหรับผมเลมาที่ผมได้รับก็คือ ดาวิดวิ่งเข้าสู้กับเจ้ายักษ์โกลิอัทอย่างเข้มแข็งกล้าหาญ เขากล่าวว่า แม้ว่าเจ้าจะพกอาวุธมากมายมาสู้กับข้า มีทั้งดาบมีทั้งหอก มีทั้งหอกซัด และแม้ข้าจะมีเพียงไม้เท้าของเด็กเลี้ยงแกะ กับสลิงและก้อนหินไม่กี่ก้อน ข้าก็ไม่กลัวเจ้าเพราะข้ามาสู้กับเจ้า ในพระนามพระยาเวห์ ศึกครั้งนี้เป็นของพระเจ้า และพระองค์มอบเจ้าไว้ให้แก่ข้าแล้ว พี่น้องที่รักตรงนี้สะท้อนถึงอะไรครับ ตรงนี้สะท้อนถึงพลังศรัทธาอย่างแรงกล้าของดาวิดนะครับ เป็นความศรัทธาในความไร้ขีดจำกัดของพระเจ้า ทำให้เขามีใจฮึกเหิมเข้มแข็งและกล้าหาญ ความมั่นใจว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่และทรงสถิตอยู่กับเขา ก็ได้ช่วยขับไล่ความหวาดกลัวศัตรูออกไปหมดสิ้น และการที่เขาประกาศว่าศึกครั้งนี้เป็นของพระเจ้าไม่ใช่ของเขาเอง มันก็ยิ่งทำให้เขาเกิดความมั่นใจในชัยชนะ แล้วพระเจ้าก็ดลบันดาลให้ชนะจริงๆอย่างง่ายๆด้วยสลิงและก้อนหิน ซึ่งเป็นอาวุธที่เขาถนัด และก็เคยใช้ฆ่าหมีฆ่าสิงโตมาแล้ว พี่น้องครับ ผมเองก็เคยมีประสบการณ์คล้ายๆเหตุการณ์ในพระคัมภีร์ตอนนี้ คือในสมัยที่ผมเบื่องานที่ซ้ำซากจำเจสุดๆในการบริหารโรงงานแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เมื่อผมเก็บเงินสะสมเป็นทุนได้ก้อนหนึ่งผมก็ย้ายไปทำธุรกิจทัวร์ที่ภูเก็ต เพราะว่าผมชอบทะเลแล้วก็ชอบเดินทางท่องเที่ยว ได้มีชีวิตที่ไม่ซ้ำซากจำเจ และในช่วงเริ่มธุรกิจใหม่ๆ พระเจ้าก็ส่งลูกค้ามาให้เป็นกรุ๊ปเล็กๆกรุ๊ปใหญ่สุดอย่างมากก็แค่หนึ่งรถบัสนะครับ แต่ว่าก็มีครั้งหนึ่งที่ผมกำลังหมุนเงินไม่ทันเพราะเกิดวิกฤตที่ภูเก็ตเนื่องจาก ผู้ก่อการร้ายสากล ที่เครื่องบินไปชนตึกเวิลด์เทรดแล้วก็ การเงินก็สะดุดทันทีกระทันหัน และก็ตอนนั้นผมยังไม่ได้เชื่อพระเจ้านะครับ แต่ว่า ผมบังเอิญได้ไปที่โบสถ์แห่งหนึ่งแล้วผมก็ได้เจอพี่น้องคริสเตียน ช่วยอธิษฐานเผื่อ โดยขอให้มีรายได้เพิ่มเพื่อจะไปหมุนเงินได้ทันกำหนด ก็ปรากฏว่าพระเจ้าก็ส่งลูกค้ากรุ๊ปใหญ่มากเลยนะครับมาให้กรุ๊ปหนึ่ง คือ จำนวนคนประมาณสามร้อยคน มันเป็นงานช้างสำหรับผมตอนนั้นเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ผมกลัวแล้วก็วิตกกังวลว่า อาจจะผิดพลาดได้เพราะถ้าเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมาในการจัดนำเที่ยวผมก็อาจจะถูกยึดใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวไปเลยนะครับ สัปดาห์ต่อมาผมก็ไปโบสถ์นั้นอีกครั้ง และศิษยาภิบาล ก็ได้เทศนาพระคัมภีร์ตอนนี้แหละครับพี่น้อง เป็นเรื่องราวของดาวิดเอาชนะยักษ์โกลิอัทพอดิบพอดีเลย ผมจำได้แม่นถึงทุกวันนี้ เพราะการฟังพระวจนะตอนนี้ ในครั้งนั้น มันก็ทำให้ผมเริ่มมีความเชื่อในพระเจ้า ทำให้ผมกล้าที่จะรับงานใหญ่ แล้วพระองค์ก็ได้เข้ามาช่วยผม organize และควบคุมงานรับเหมาจัดทัวร์หมู่คณะกรุ๊ปสามร้อยคนได้ อย่างสำเร็จราบรื่นตลอดทริป เป็นที่ประทับใจของลูกค้าและผมก็ได้หลุดจากปัญหาหมุนเงินไม่ทันไปอย่างอัศจรรย์ครับ พี่น้องที่รักหลังจากรับเชื่อแล้วผมก็ได้เรียนรู้จาก ประสบการณ์หลายๆครั้งว่า ถ้าคุณต้องการเป็นคริสเตียนที่ประสบความสำเร็จสูง คุณจำเป็นที่จะต้องไปโบสถ์เพื่อ รับฟังพระวจนะ พระคัมภีร์มีเรื่องราวมากมายที่ช่วยหนุนใจและเสริมสร้างความเชื่อความศรัทธาให้กับคุณนะครับ เพราะความเชื่อเกิดจากการได้ยินพระวจนะ ถ้าคุณไม่เคยได้ยินอะไรจากพระคัมภีร์เลย แล้วคุณจะมีความเชื่อได้อย่างไรล่ะครับ คุณอาจมีความเชื่อซึ่งไปได้ยินได้ฟังจากชาวโลกที่ไม่รู้จักพระเจ้า สมัยนี้ก็มีกูรูหรือโค้ชต่างๆมากมายมาสอนความเชื่อแปลกๆที่ไม่ได้มาจากพระคัมภีร์ และล้วนแต่เป็นความเชื่อที่ ขัดแย้งสวนทางกับพระคัมภีร์ซึ่งมันก็เลยทำให้พระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐานคุณนะครับ เพราะว่ามัน สวนทางกับพระลักษณะและน้ำพระทัยของพระเจ้านั่นเอง ที่สำคัญที่สุดนะครับ คือคุณจำเป็นจะต้องฝึกเฝ้าเดี่ยวเข้าเฝ้าพระเจ้าสม่ำเสมอเป็นประจำทุกวัน เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อที่คุณจะได้ พัฒนาความสัมพันธ์ให้สนิทสนมกับพระเจ้าผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะว่ากิจกรรมเหล่านี้จะทำให้คุณเกิดความเชื่อความศรัทธาเข้มแข็งมั่นคงในพระเจ้า ถ้าคุณทำซ้ำๆบ่อยๆทุกๆวัน ความสัมพันธ์กับคุณกับพระเจ้าก็จะหยั่งรากลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึก คุณรู้ไหมครับว่าความเชื่อความศรัทธาเข้มแข็ง ที่แน่นหนามั่นคง ลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึก มันไม่ได้ใช้เวลาสร้างขึ้นภายในวันสองวัน มันต้องใช้เวลาติดสนิทใกล้ชิดพระเจ้าเป็นเดือนเดือนเป็นปีๆเลยนะครับ แล้วก็หลายปีที่ผ่านมาผมก็อ่านพระคัมภีร์ซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายรอบ สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้เสริมสร้างความเชื่อความศรัทธาในพระเจ้า เพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่รู้ตัวนะครับ ทั้งๆที่ก็อ่านเรื่องเดิมๆซ้ำๆ แต่ว่าการอ่านขณะเฝ้าเดี่ยวในแต่ละครั้ง มักจะได้รับเลม่าที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดความเชื่ออย่างรากลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกมากขึ้นเรื่อยๆ จนเกิดการเปลี่ยนแปลงจิตใจภายในไปทีละเล็กทีละน้อยทุกๆวัน และอุปนิสัยกับทัศนคติของผมก็ค่อยๆถูกพระเจ้าเปลี่ยนไปอย่างไม่รู้ตัวเลยล่ะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณไม่ได้ถูกพระเจ้าเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณภายในให้เติบโตเข้มแข็งในพระคุณความรักของพระเจ้าแล้ว เวลาคุณเจออุปสรรคปัญหาใหญ่โตในชีวิต แล้วคุณค่อยวิ่งมาพึ่งพระเจ้า มันก็อาจจะไม่ทันการซะแล้วนะครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะพระเจ้าจะทำการผ่านทางความเชื่อความศรัทธาของคุณที่มีต่อพระองค์ มันก็คล้ายๆถ้าคุณไม่ค่อยได้ฝึกยกเวท เพื่อที่จะเสริมสร้างกล้ามเนื้อ พอคุณเจอสถานการณ์ที่ต้องรับน้ำหนักมาก กล้ามเนื้อของคุณก็จะรับไม่ไหว ดังนั้นขอหนุนใจให้คุณใช้เวลากับพระเจ้าทุกๆวัน เข้าเฝ้าพระเจ้าอย่างน้อย วันละครึ่งชั่วโมง สม่ำเสมอทุกๆวัน ไม่ใช่รอเข้าเฝ้าแค่วันอาทิตย์นะครับ พี่น้องครับอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือ การที่จะเป็นคริสเตียนที่ประสบความสำเร็จสูง ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงิน การรับใช้ หรือด้านครอบครัว ด้านสังคม ด้านสุขภาพ คุณจำเป็นที่จะต้องหยั่งรู้ถึงน้ำพระทัยพระเจ้าด้วยนะครับ คุณจะเอาแต่มีศรัทธาเข้มแข็ง แต่กลับใช้ศรัทธาไปในทางที่ผิด คือถ้าคุณเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง มันก็เป็นวิธีที่ผิด มันไม่ใช่วิธีของคริสเตียนที่ถูกต้องนะครับ โลกของคริสเตียนเราจะหมุนรอบพระเจ้า ไม่ใช่ให้พระเจ้ามาหมุนรอบคุณนะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องสอบถามพระวิญญาณบริสุทธิ์เสมอ ในทุกความคิดทุกคำพูดและการกระทำของคุณว่า คุณกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระองค์อยู่หรือเปล่า แบบเดียวกับดาวิด ดาวิดอ้างว่าการศึกครั้งนี้เป็นของพระเจ้า ที่เขาสามารถอ้างแบบนี้ได้ เพราะเขารู้ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้านั้นมีอย่างไรต่อชาวยิว ดังนั้นถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จสูงในอาชีพการงานหรือพันธกิจรับใช้ คุณควรอธิษฐานทูลขอให้ได้หยั่งรู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วยในอาชีพการงานหรือพันธกิจรับใช้ของคุณนะครับ พี่น้องครับ คุณต้องให้ตัวคุณอยู่ฝ่ายพระเจ้านะครับ ไม่ใช่ให้พระเจ้ามาอยู่ฝ่ายคุณ คุณไม่ควรวางแผนด้วยสมองตัวเองแล้วก็เอาแผนนั้นมากางอธิษฐานให้พระเจ้าอวยพร ตามความคิดของคุณ แต่ว่าคุณควรอธิษฐานขอแผนการจากพระเจ้า แล้วขับเคลื่อนชีวิตคุณไปตามแผนการของพระองค์นะครับ แล้วคุณจะอยู่ฝ่ายพระเจ้า จนมั่นใจว่า จะมีชัยชนะเหนือทุกอุปสรรค และปัญหาแบบเดียวกับดาวิดครับ อีกประเด็นหนึ่ง ที่ ได้เลมาจากการใคร่ครวญในวันนี้คือ คุณต้องมีความรู้และทักษะด้วยนะครับ ดาวิดมี ทักษะในการต่อสู้กับสัตว์ป่าที่ดุร้ายมาก่อน ดังนั้น เขาจึงสามารถใช้ศรัทธาในพระเจ้า ร่วมกับทักษะเดิมๆในการล้มยักษ์โกลิอัทได้ ผมเองสามารถบริการกรุ๊ปทัวร์ขนาดใหญ่สามร้อยคนได้ก็เพราะพระเจ้าได้ฝึกฝนให้ผมมีทักษะ จัดกรุ๊ปทัวร์เล็กๆขนาด สี่ถึงห้าสิบ คนหรือหนึ่งรถบัสมาก่อนแล้ว ดังนั้น มันจะเป็น ห้าหก รถบัสผมก็มีทักษะเดิมที่นำมาประยุกต์ใช้ได้ ดังนั้นถ้าขณะนี้พระเจ้าส่งงานเล็กๆมาให้คุณ ก็อย่าดูถูกว่าพระพรเล็กจัง แต่นี่แหละครับเป็นวิธีที่พระเจ้าจะ พัฒนาทักษะให้แก่คุณเพื่อเตรียมรับพระพรใหญ่ในภายหลังได้ มีคริสเตียนบางคนเอาแต่อธิษฐานใช้ความเชื่อ แต่ละเลยการเติมความรู้และทักษะให้แก่ตัวเอง ถ้าคนเป็นแบบนี้โอกาสที่จะก้าวไปเป็นคริสเตียนที่ประสบความสำเร็จสูงก็น้อยมากนะครับ สมัยนี้มีข่าวทำนองว่า เอ ไอ จะมาแย่งงานมนุษย์ไปหมด ถ้าคุณเอาแต่อธิษฐานแล้วไม่ทำอะไรเลย ไม่พยายามพัฒนาตัวเองเลย คุณก็จะขาดทักษะ และคุณก็จะโดน เอ ไอ แย่งงานแน่ๆ แต่ถ้าคุณอธิษฐานแล้วและคอยสังเกตการทรงนำ พระเจ้าก็จะทรงนำให้คุณไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ คุณก็ควรจะขยันทำตามการทรงนำนะครับ มิฉะนั้นคุณก็จะกลายเป็นคริสเตียนที่ล้มเหลว แม้จะมีศรัทธาเข้มแข็งแค่ไหนก็ตาม เพราะอะไรครับ ก็เพราะเมื่อพระเจ้าส่งโอกาสดีๆมา แต่คนกลับคว้าโอกาสนั้นไว้ไม่ได้ครับ ดาวิดสามารถคว้าโอกาสดีๆในการสร้างชื่อเสียงและสร้างการยอมรับให้กับชาวยิว เป็นบันไดก้าวแรกสู่การเป็นกษัตริย์ก็เพราะเขามีทักษะในการเขวี้ยงก้อนหินและ ด้วยสลิงนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามการมีความรู้และทักษะ ก็มีผลต่อ การประสบความสำเร็จสูงเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ จุดสำคัญอยู่ที่อุปนิสัยและทัศนคติครับ ซึ่งจะมีผลต่อการประสบความสำเร็จสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสำหรับคริสเตียนเราแล้ว จะต้องเป็นอุปนิสัยและทัศนคติที่สอดคล้องกับหลักการของพระเจ้าจากพระคัมภีร์เท่านั้นนะครับ แล้วคุณจะพบว่าการก้าวไปสู่ความสำเร็จสูงแต่ละก้าว จะได้รับการ back up สนับสนุนจากพระองค์ในทุกๆก้าวเพื่อให้คุณมีชีวิตที่เป็นท่อพระพรใหญ่ และเป็นไปตามน้ำพระทัยดีเลิศที่พระองค์มีต่อคุณครับ เอาละครับ ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน ให้คุณพิมพ์เลขหนึ่งหรือสอง ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ หรือจะนำมาแชร์ในกลุ่มสามัคคีธรรมออนไลน์ของผมก็ได้นะครับ พิมพ์เลขหนึ่ง ถ้าคุณยังไม่ค่อยมีความเชื่อความศรัทธาในพระเจ้านัก อาจจะเพราะงานยุ่งงานเยอะ จึงไม่ค่อยได้อ่านพระคัมภีร์ ไม่ค่อยได้ใช้เวลาเฝ้าเดี่ยว พัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้า หรือพิมพ์เลขสอง ถ้าคุณมีความเชื่อมีความศรัทธาในพระเจ้าดีแล้ว แต่ว่าคุณมักจะใช้ความเชื่อ แบบเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ยังไม่ได้ให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลาง ถ้าคุณเป็นแบบนี้ก็พิมพ์เลขสองนะครับ หรือพิมพ์เลขสาม ถ้าคุณมีศรัทธาในพระเจ้าเข้มแข็งแล้ว และคุณใช้ศรัทธานั้นเพื่อตอบสนองต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าเสมอ คุณให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตทุกสถานการณ์ ถ้าคุณเป็นแบบนี้ ก็ขอแสดงความยินดี พิมพ์เลขสามนะครับ เอาละครับ พรุ่งนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันต่อ มาดูว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับดาวิด แล้วคุณจะได้ย้อนเอ่อย้อนมองตัวเองว่า คุณจะเป็นคริสเตียนที่ประสบความสำเร็จสูงแบบดาวิดได้อย่างไร คุณจะเป็นคนที่ทำทุกสิ่งตามน้ำพระทัยพระเจ้า ได้อย่างไรแบบดาวิด ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ